อ๋อ ไปปิดแล้วบ่
ว่าจะไปปิดอยู่ หาใส่อยู่
อุ้ย กล้วย อื้อหือ สะใจ
แต่ไม่รู้จะใส่อะไรเนี่ย
อ๋อ บ่มีกะละมังบ่
ไม่ได้ ใส่กะละมังนะ
โตแล้วเนี่ย กล้วย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้เราก็จะมาดู มาดูอะไรอะ
กะละมังนะ มันไม่ได้หลายปานนั่นเนาะ
มาดูปลา
จุดจะกระปูแล้วก็มันมุ่นหมดมอง ปลาหกเจ็ดตัวก็ใส่กะละมัง
มาดูปลาสิ โอ้ เนี่ย ปลา ปลาดุกก็มี
ไปมาตอนเช้าเหรอฮะ
ใส่แต่เมื่อวานนี่แหละ ตอนแลง
หนาวแต่เมื่อคืนนี่นะ
หนาวอ่ะ
ไปซักดิ้นซักงอ เอาอยู่เป็นชั่วโมง
ตกลงเราไปซักอยู่ไสอันตอนแลงนะ
หัวมันคือเป็นในนั้นวะ
เป็นอะไร
เป็นหัวถืก
เอ้า
หนึ่งตัวไปแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะ หนึ่งตัว มันได้ปลายามนี้นะพี่
ทำอะไรได้อะตา
แกงใส่ผักชีส้มแทบ
นะ
ได้หมดแล้ว
ปิ้งกิน
ปิ้งก็ไม่มีถ่าน
สองตัว เอาะใส่หม้อรุ่นแล้ว ชุบพี่ติกิน ปลากุ้งหั่นมาเอาะแล้วบ่
เดี๋ยวว่าป่นแล้วก็อยู่ในตู้เย็นเลย
โอ้ ตี
มาเมื่อคืนเนี่ยว่าเจ้าจะกินก็ไม่กินแล้วก็เรียก
โอ้ย มันกินบ่ได้
สงสัยมันอิ่มมาแล้วคือว่า
พักนี้ไม่ได้กินข้าวเลยดูท้องแวบใช่
เขาน่าจะอิ่มมาแล้ว มันจะแวบแล้วมันจะ ร้องน่ะ
ท้องห้องโกโก้ไม่รู้ว่าท้องพี่ติ๋วหรือท้องยาย
ดิ
นำกันเลย
พยาธิจะ
พระอีตู้หมกนะหมกหม้อนะ
ดูดไส้นะ
พอน้ำมันจุจะนะเอาพระอีตู้ใส่เนาะเอาบ้านบักแอม อันนั้นปลาดุกค่ะ ไปใส่หมองเก่านะบ่นี่
เรียกตะเกียงละ
โอ้มีอยู่เนาะป่านะคะ
วันจะไปถ่ายนะ
เย็นนี้จะไปใส่อีกไหมจะได้นำไปเนาะพี่เนาะ
จากงานกันไปการกันฝาก แต่ บอกกันก็ขี้ให้จะได้ไม่สบายเนี่ยเอาเจอเนี่ยโอ้ย
ปลาดุกค่ะ
คืนให้เจนเจน ยันเหยียบ เงี้ยป่า
กระปูกิน
มันก็อยากกระปูป่ะ กินเอากินเอา
เอาไปไว้ตรงที่เราไปมาเหรอฮะล่ะ นี่ไม่ใช่ เนี่ย
ไม่ใช่นะห้วยนี่ ในลำห้วยเราไปซ่อนนะข้างบนนะ ใส่ข้างเทิงข้างเทิงข้างบน ใส่ตะถึกตะวัน
อันเนี้ยคือคืนหนึ่งได้เท่านี้เหรอ
ที่
บางทีก็ได้10 กว่าตัว แล้วแต่
อืม ต้องไปทำมาทุกวันด้วยฮะเหรอ
ไม่แล้วแต่เราอยากก็ไปใส่ไม่อยากก็ไม่ต้องไปใส่
ห้าตัว
หิวก็ไปใส่
อืม
ถ้าเราไม่อยากก็
อืม
กินบ่อยก็เราพักก็ได้
ไม่อยากก็ไม่ต้องไป อืม
ที่ให้จนว่า
ตื่นแต่ดึกแท้
โอ้ยมันไม่ค่อยนอน
โอ้คือป่าแท้เนาะ
<laughs>
ลุงถาปลาล่องเอ้ยมาแพร่บุญได้พวกล่อง
โอ้
มาเลย
วันที่ 19
มือเลอ
นาทีเท่าเลยลำนี้
14
14 15 16 17 18 19
แพร่เงินไม่ถึงแพร่เงินถึงพอเถื่อนได้ไปหาก็ต่อพร้อม
โอ้
เออแม่นพอแหละ
จ้า ปลาเข็งอะนะ
ก็พันไปเด้อ
ปลาเข็งอันนี้ ปลาค่อและปลาเข็ง
แต่มันเฮาทางใดวะนี่
เออ ถ้าแม่นยายนี่จับดึง เดี๋ยวจับดึง
ท้องที่นะ ท้องร้องใหญ่เลย
ตาทาย่างขึ้นไปเบิ่งอยู่บ่อันขี้ดินนะ
เบิ่ง
เขาเฮ็ดลักต่ำเต้ตาทา
ไป
เขาบอกการ
ลักอะไร
ลักไฟฟ้านะ ลักไฟต่อไปพุ่นละ เฮ็ดติดอยู่แบบนี้เลย ย่างไปนะ
ถ้าบ้านเราเขาเรียกอะไร ไปวางเบ็ดไหมอย่างเงี้ย
อ่ะ อันนี้ดาง
เอ้ย ไปแหหรืออะไร แห
แหก็ต่างหาก
อ้าวเหรอ
คนละชนิด
อันนี้ล่ะ
ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไร บ้านเราเรียกมอง
อันนี้เขาเรียกมอง
แต่ภาษาไทยไม่รู้อะไร น่าจะเป็นตาข่ายมั้งหรืออะไร
วางข่ายอย่างเงี้ย เออ น่าใช่
แต่ข้อยก็ไม่สันทัด โอ้ ติด
อยู่บ้านรำคาญเต็มทน เพิ่นว่ามื้อน่ะ ยิ่งอยู่ยิ่งจน ทำไร่ไถนา ลาก่อน ลา ลา ขอลาไปก่อน ขอลาไปก่อน เพิ่นตาทาร้องเพลงอันนี้ล่ะ
ลาก่อนยายจำลองจ้า
ลาก่อน
โอ้ ติดแท้เนาะนี่ ติดแท้เด้อปลาเข็งนี่
ยังเหลือสามตัวค่ะ
โอ้ย เมื่อคืนลืมเก็บผ้า
ฮะ
ต้องตากอีกแดดหนึ่งมันน้ำค้าง
น้ำหมอก
ลืมเก็บผ้ากระปะมาหั่นแล้ว มันนี่ก็แห้ง
จะแปดแล้วฮะนะ นก นก นกฮูก นกอันนั้นน่ะ
นกอะไร
นกไก่ย่านน่ะ
เดี๋ยว
เออ น่ะ น่ะ ที่ต้นมะขามนี่ ทำไมตาถาจัดการ <laughs> เฮ้ย เฮ็ดหยังบุญรอด ฮะ
เฮ็ดหยังงี่เง่า ตื่นมาแล้ว
อีหยังก็เต้าเต้า โอ้โห กูเชื่อเลย ตื่นมาจะเอาเต้าอย่างเดียว
พอได้แกงหม้อหนึ่ง เต่า
นกร้องแล้ว
นกอันเหลืองมาแล้วบ่
โอ้
มันเบิดแล้ว
มาแต่
โอ้ย
โอ้ ติดแต่เนาะ ติดแต่เด้อ เกล็ดปลาน่ะมันซ่า
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ตัวนะคะ วันนี้ค่ะ 11 ตัว เนาะเนาะเลย ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดดูยายหน่อยเด้อ
คู่มือเถอะได้ อันถือปลาเนี่ยมาแฮนกินละอันร้อนเบิด ไม่ได้ว่าแต่เกล็ดอ้อ